สวัสดีครับ รายงานข่าวจากร้านผ่อนสบายโฟนเซกา ช่วงนี้เรามีแถลงการออกมาสำหรับ FC และแฟนเพจทุกท่าน ช่วงนี้มีมิจฉาชีพ ได้ทำการก๊อปเพจของเรา ที่ชื่อว่าเพจนี้นะผ่อนสบายโฟน ก๊อปรูปก๊อปโปรไฟล์ นะบอกว่าอยู่สาขาสุรินทร์ นะเราไม่มีสาขาสุรินทร์นะครับมีสาขาเซกาบึงกาฬเท่านั้น นะอยากฝากทุกคน นะครับ อย่าไปหลงเชื่ออย่าไปหลงโอน นะครับนะพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ นะ เพจเรามีที่เซกาทักเพจเรานี่มาได้เลย นะครับคนติดตามอาจจะน้อยไม่สู้ของโจรนะก็อย่าไปเชื่อใจเขานะครับ ถ้าเดินเข้ามาเห็นพวกเราสองคน ต้องของจริงนะครับถ้าเดินเข้ามาแล้วไม่เจอแสดงว่าของปลอมนะสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ก็อย่าลืม เลือกพวกเราด้วยพรรค ผ่อน
It's okay. It's
ไอ้คนที่พูดว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้นะมันโง่
It's okay, it's okay.